กองทัพพลังหนุ่มสาว ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ไม่แบ่งแยกคณะครับรับงานแล้วไม่ซ้ำซ้อน ฉะนั้นพี่น้องแฟนที่เคารพครับสนใจสอบถามได้ราคาไม่แพงจริงๆครับ พ่อค้าแม่ขายชาวไร่ชาวนาก็สามารถหาได้ จนดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะครับก็ได้รับเสียงล่ำลือ ว่ามีคิวการแสดงและก็รับไม่แพงครับวงการลิเกก็ หนองย่าไซ หน้า องค์การบริหารส่วนตำบลเลยนะครับ
จุเรตยา ยอดยิง อยากจะท้วงติงเรื่องแต่งหรือเขา จะแกล้ง
เลตยา
หลอกกัน
วัดอินทาราม ปากเกร็ดนนทบุร
เองหวังี ออกมา
22 กุมภา 58
จะแต่งหรือไม่ แต่งทำไมไม่บอก ไม่น่า มาหลอกกันเลย เด็กๆ